คือภาพรวมทั้งหมดนะคุณโยมนะเพื่อไปไวๆท่านสู้มีเวลาน้อยละ นะ ภาพสุดท้ายภาพภาพภาพที่ให้เมื่อกี้นี้ เออ ภาพฝาผนังที่เราวาดนี่นะโยมติดด้านหน้าของอุโบสถแผงด้านหน้า ภาพนี้จะติดอยู่แผงด้านหลังนะ
ด้านหลังหลวงพ่อ
ด้านหลังหลวงพ่อหนุน เป็นภาพจิตรกรรมเขียนแบบนี้แหละ แต่จะขอ เจ้าภาพนะเจ้าภาพละสองเก้าเก้า ขอมาสักสองเก้าเก้าเจ้าภาพ นะจะได้มาทำ เอ่อเรียกอะไรล่ะทำป้ายเจ้าภาพติดให้โชว์ดีๆ นี่คือความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในพศยุคนี้ จะมาอยู่ที่นี่เผยแผ่ได้กี่ประเทศ มาถึงยุคนี้จาก อินเดีย มาสู่ประเทศไทยมาประเทศไทยและมาที่นี่ใช้เวลา สองพันหกร้อย กว่าปีที่เดินทางมาถึงที่นี่หลังอุโบสถ หลังหลวงพ่อหนุนของเรา นะหลังหลวงพ่อหนุนฝาผนังหลังหลวงพ่อหนุน นะมีภาพอะไรบ้างโปรดติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันอันนี้ฉายเป็นตัวอย่างให้ก่อน